อันนี้เป็นหัวฉีดเทอร์โบนะครับหัวฉีดเทอร์โบมันจะเป็นวงกว้างแบบนี้เห็นไหมดูตะไคร่มันจะออกแบบเป็นวงกว้างเลยออกเป็นวงกว้างแบบนี้นะ เนี่ยมันจะเร็วกว่าเดี๋ยวลองดูกับหัวเดิมนะถ้าหัวเดิมเนี่ยหัวเดิมนะครับมันจะปรับได้นะครับแต่เป็นปรับได้แบบว่าเป็นแบบ เส้นตรงนะครับเส้นตรงคือยังไงนะครับนี่นะ เห็นไหมมันจะเป็นแบบเนี้ยมันช้านะครับเราค่อยๆไล่ไปแบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ย มันแรงนะว่ามันจะช้านะครับหรือเราปรับแบบเป็นวงกว้างนะถ้าเราปรับเป็นวงกว้างนะเนี่ยวงกว้างแบบเนี้ย เห็นไหม มันก็จะไม่ออกแต่ถ้าเป็นหัวฉีดเทอร์โบตัวนี้เลยนี่นะครับหัวฉีดเทอร์โบตัวนี้เป็นหัวสแตนเลสนะแต่มันจะออกเป็นวงกว้างมันขึ้นอยู่กับแรงบาร์ของเรานะครับถ้าแรงบาร์นะครับไอ้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยถ้ามันแรงเยอะนะครับมันก็จะออกได้เยอะกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะวงกว้างแบบนี้แต่เนี่ยนะครับมันรองรับได้ถึง250บาร์พิกัดนะเดี๋ยวผมปักให้นะครับเป็นหัวแบบนี้เลยนี่เป็นหัวสแตนเลสนะแบบนี้นะครับพิกัดอยู่ที่ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปเลย